Watch out!
ยังไงเฟิร์น
สองตัวสองตัวเต็มที่เลย
โอ้โหบานเลย
Help!
สองตัวสรุปสองตัวหรือเต็มตู้
โอ้ยนี่นี่
Watch out!
สวยสวยงามสวยงาม
สวยงาม
ฟาร์มมาพี่ อยู่ในฟาร์มอยู่ในห้อง
เฮ้ยนี่มัน skin ปืนอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยมีเสียงด้วย ขอจิ้มจิ้มและดึงดูหน่อย โอ้โหเลือดสาดเต็มหน้าเลย แล้วที่ไปที่มาของปืนกระบอกนี้มาจากไหนนี่เลยครับปืนกระบอกนี้ มีชายคนหนึ่งถือเข้ามาในถ้ำ จากนั้นเขาเห็นพลังงานบางอย่าง และพลังงานเหล่านั้นก็เข้าสิงเขา พร้อมกับชุดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ กลายร่างเป็น โกโก้อ้าวไม่ใช่ อ๋อลืมไปว่าตอนเข้ามาถือปืนมาด้วยแต่ปืนได้รับพลังงานบางอย่างเข้าไป ยังกับสายเลือดนะฮะ หรือว่านี่จะเป็น ชุดระดับ ultimate และก็ต้องขอบคุณคนนั้นที่เขาหยิบปืน SCAR-L มาด้วยนะครับถ้าเขาไม่หยิบปืน SCAR-L มาเนี่ย lucky นี้มาแต่ชุดแน่นอน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะ นี่จะเป็นการสุ่มที่หลังเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหออกมาปุ๊บเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยไม่มี skin ปืนเลย คือแบบอยากได้ของดีๆอ่ะออกให้หน่อยเถอะ อ้าวอะไรเนี่ย อ๋อที่อัปเกรดแล้วก็หัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่เราอยากได้เนี่ยคือ SCAR-L นะครับ กดรับของก่อนนะยี่สิบเหรียญนะครับ ในกรณีที่เราดวงเกลือจริงๆเนี่ยต้องใช้ถึงสามร้อยเหรียญกันเลยทีเดียวในการแลกนะครับ แล้วในกล่องของเขาเนี่ยยังมีชุดระดับ ultimate ด้วยนะครับหรือว่าชุดระดับทองนั่นเองนะ โอเคไปสุ่มกันเลยว่าจะได้อะไรบ้าง อ๋อ เกลือ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้เราก็จัดกดรัวๆกันเลยนะครับอันนี้เป็นการสุ่มแบบ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีเครื่องประดับ เนี่ยแล้วก็เกลือเกลือเกลืออีกไหมเกลืออีกนะครับยังไม่พอได้กรอบรูปไปอีกอันนึงนะครับอ่ะรับกล่องกดต่อได้ระเบิดขวดจากนั้น เกลือ แล้วก็ เอ้ย SCAR-L นะครับ เราสุ่มไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้งนะครับ มีใครสุ่มน้อยกว่านี้ แล้วได้ SCAR-L คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ยิ่งเป็น สิบ ยู ซี นี้ ก็แสดงว่าคนนั้นดวงดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรารับเหรียญในกล่องของขวัญเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดสิบ เหรียญ ก็คือตอนนี้เราได้มาทั้งหมด สองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ทีแรกก็ว่าจะเอามาแลกปืน SCAR-L นะฮะ แต่บังเอิญคนมันดวงดีอะครับ ก็เลยได้ปืนมาตอนสุ่มนะ แต่ชุดระดับทองนะไม่ได้เลย เหรียญทั้งหมดเดี๋ยวเราไปแลกเป็นที่อัปเกรดแล้วกันนะครับ เราสุ่มมาได้ สองร้อยหกสิบ เหรียญไม่พอก็เลยไปสุ่มต่ออีก สิบ เหรียญนะครับ เพื่อที่จะมาแลกที่อัปเกรดให้ได้ สาม ชิ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่อัปเกรดชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ทั้งหมด เก้าสิบ เหรียญในการแลกนะครับ แล้วในการที่เราสุ่มมาเมื่อกี้นะครับ เราใช้ ยู ซี ไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน ยู ซี นะครับสำหรับใครที่อยากเติม ยู ซี นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ Stella Gold Plus รับเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นเพียงแค่ราคาสุ่มปืนเฉยๆนะครับ ยังไม่รวมการอัปเกรดนะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยนะครับ เพราะว่าจะอัปเกรดให้ถึงเลเวลหกนะ เลเวลสี่นี้แจ้งเตือนกันค่านี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เอฟเฟกต์ยิงจะอยู่ที่เลเวลห้านะครับ ส่วนรูปลักษณ์พิเศษหรือว่าท่าทางพิเศษนั้นจะอยู่ที่เลเวลหกนะฮะ ต้องอัพไปถึงเลเวลหกนะครับ ถึงจะแสดงท่าทางพิเศษได้นะครับ ส่วนเลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นกล่องหลังจากที่เรา kill นะครับ เลเวลแปดนี้ก็เป็น moment เกียรติยศ หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์การอัปเกรดหาได้จากที่ไหนบ้างแบบถูกๆนี่ครับ อยู่ในร้านค้าแล้วก็มาที่เพจเตเลตนะ อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้จำกัด สิบ ชิ้นต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ส่วนที่อัปเกรดแบบถูกๆนะครับ ราคา ห้าร้อยหกสิบแปด ยู ซี ซื้อได้เลย และก็ไม่ต้องสุ่ม แต่ว่าจำกัด หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ก็อย่างที่ว่านะ ของถูกและดีมีจำนวนจำกัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ เลเวลสองใช้ สอง ชิ้นนะครับ สาม ก็ สาม ชิ้นนะครับ วัตถุดิบในการอัปเกรดเนี่ยใช้ตามจำนวนเลเวลเลยนะ เลเวลแปดก็ แปด ชิ้นนะครับ ถ้าอัพมาเลเวลสี่เนี่ยก็ใช้ประมาณ เก้า ชิ้นนะครับ ก็จะมีแค่แจ้งเตือนการฆ่านะ ใครอยากได้เอฟเฟกต์ยิงก็เพิ่มไปอีก ห้า ชิ้นนะครับ ใครอยากได้รูปลักษณ์สูงสุด แล้วก็ emotion ตรวจสอบแบบเท่ๆนะครับ ต้องเพิ่มไปอีก เจ็ด ชิ้นนะครับ เฮ้ย เจ็ดเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ การอัปเกรดเมื่อก่อนน่าจะ หก ชิ้นนะฮะ แต่รู้สึกว่ารูปลักษณ์พิเศษณปัจจุบันเนี่ยใช้ เจ็ด ชิ้นกันเลยทีเดียว อาจจะแพงเพราะว่ามี emotion ตรวจสอบหรือเปล่านะครับ เลยใช้ที่อัปเกรดถึง เจ็ด ชิ้นนะ ปกติเลเวลหกเนี่ยเขาจะใช้แค่ หก นะ แล้วก็เลเวลเจ็ดค่อยใช้ เจ็ด ชิ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปัญหาของเราคือกระป๋องสีไม่พอเลยครับ นี่ครับผมถึงบอกว่าอันไหนมันแลกฟรีได้เราควรจะแลกนะ จริงๆมีในร้านค้า clan ด้วยนะครับ อ่าถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อนะกระป๋องหนึ่งเนี่ยสี่สิบ ยู ซี กันเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็หมดค่าป่องสีไปประมาณ สองพันห้าร้อย ยู ซี นะครับโอเคตอนนี้ได้เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กิเลสของเรายังไม่พอเพียงเท่านี้เลยครับ scope มันต้องมีปะเออมันต้องมีนะครับแต่เสียดายนะไม่มี scope หกมาด้วยนะครับส่วน skin แม็กขอยังไม่ซื้อดีกว่านะครับเพราะว่ามีอีเวนต์ในเกมนะเป็นแม็กห้าสิบนะครับใส่ไปก็ไม่เห็น skin เหมือนเดิมปลดล็อกแค่ scope ก็เพียงพอแล้วนะครับนี่ scope สามนะครับหกร้อย ยู ซี เลยนะส่วน red dot กับ holo นี่คนละอันกันนะครับ red dot พันสอง holo พันสอง ส่วน scope สี่นี้ สองพัน ยู ซี กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนแม็กกับปลายปืนนี้ขอไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอเปิดเป็น scope สี่แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ใช้ scope สี่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นในเกมกันเลยนะครับ
แล้วอยู่อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งพี่ สวยงามจบหมดละ
เออ
โอ้โห เอฟเฟกต์ยิงอย่างเท่เลย
เห็นไหมผมบอกพี่แล้ว
พี่ไหนขอดูกล่องหน่อย
คิวมัน
จะดูกล่อง SCAR-L ใช่ปะ
พี่อัพเวลเจ็ดเลยเหรอ
物資を見つけましたよ。
เวลแปด
กล่อง SCAR-L
ไอเราก็นึกว่ามีกล่องแล้วก็ดูเข้ามากล่องให้ดูเป็นกล่องไม้ถูกเอ้ย เฮ้ย
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างครับ
เฮ้ยมีเสียงตีนอยู่กับเรา
Marked a location.
นี่นี่ ข้างล่างพี่
ช่วยด้วยมีเสียงตีน
โอเคเฟิร์นครับมีตัวข้างล่าง
จัดการพี่
เห็นไหมครับ ปั๊บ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  ว้าว
โอ้โห
ว้าวอยู่ไหนวะ
ยิงโดน scope กระสุนแทบไม่เข้าศัตรูเลย
พี่พี่เห็นใช่ไหม
<laughs> อ๋อ
โอ้ ชัดเจน
Watch out!
พี่นี่เลย พี่
Watch out!
โอเคเดี๋ยวเราจอดแจมใต้เนินนะ อย่าเพิ่งขึ้นนะ เจอแบบนี้เราต้องอ้อมไปทางซ้ายนะครับถ้าวิ่งตรงๆเนี่ยอาจจะโดนทั้งสองทางได้นะ
ใช่ไม่ได้ยินหรอกมันมันชุลมุนอยู่ บึ้ม
เสียงเท้าข้างหน้านะครับนี่ไง โอ้โหเจอลูกซองไซก้าเกือบร่วงอะครับ
พี่หลังเข้าพี่
เฮ้ยใครวะเนี่ย โอ้โหโดนยิงฟรีจากไกลๆเลยครับ
ไปไปกินอะไรเป็นไง
นี่แหละพี่ที่มันยิงผมฆ่ามัน
ก่อนหน้านี้มีตัวอยู่บนแทงใช่ปะ
ใช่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  ไม่มียาเลยอ่ะ
ตูมเด้งออก
เอาดิ เจอระเบิดก๊อตนะครับ
พี่ขอยาหน่อย
ตกแล้วพี่มันตกนะ
มันโดนที่อื่นโดนที่อื่น
เอาโดนรัดเฉย
ไม่มันโดนมันโดนตะกี้ระเบิดก็อดซิลล่าโดนใส่มันตะกี้
เอาเหรอ
เออมันเลยเด้งลง ผมได้ยินเสียงตุบหนึ่งอ่ะไม่รู้เสียงตีน
ตอนนี้เราจะดันไปฝั่งโน้นก็ไม่ได้นะครับทางสคูลมีตัวยิงเราก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวเราเล่นฝั่งนี้แล้วกันนะครับให้เขาดันมาหาเรานะเรารอตั้งรับดีกว่านะครับ นั่นไงเข้ามาแล้วนะครับ
พี่เล่นเลยพี่ ไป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  โอ้ ไปพี่ ไปพี่
เกือบไปแล้วนะครับดีนะที่มี SCAR-L นะครับก็เลยเก็บได้สองในจังหวะที่เขากระโดดลงนะครับ ตอนนี้เพื่อนเขาน่าจะเหลือหนึ่งคนนะดูว่าเขาจะกล้าเข้าหรือเปล่าเอ้ยมาแล้ว
พี่มันมาแล้วพี่
Thank you.
โดดลงแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับอ้าวลืมเล่น
โอ้ยไม่กลัว
SCAR-L นี่ว่าโอ้โหลืมคอนเทนต์หลักไปเลยนะครับลืมสับแม็กไว้นะก็เลยใช้อักลากนะครับ
ไม่ปั๊มยาแล้วพี่ เนี่ยเอ้ยกระสุนก็ไม่มีด้วย
อืม ผมต้องเข้าไปฟาร์มอ่ะพี่ ผมไปฟาร์มโซนนอก อยู่ข้างหน้าเลยพี่ข้างในเนี้ย
Watch out!
ใส่หูฟังกันใหญ่แล้ว
เอาจริงนะปืน
ใช้ยาเกลือ
คือว่าแลกทุกกระบอกอะปืนไอ้ตั้งแต่ปืนเวลแปดที่ออกมาแลกทุกกระบอกเลยนะเอาจริง
นั่นแหละพี่
มีกระบอกเดียวที่ได้ฟรีก็คือว่า อะไรนะ ปืนโปรอะ ที่ว่ามันมีฟีนิกซ์บินบิน เขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่มันมีอูฐแขวนอยู่ข้างๆอะ
ไม่ อืม
คนนี้ตีเดียวกันปะ
นั่นแหละ สิบยูซีเฮ้ย
ฮัลโหล
คนละที่พี่คนละที่เนาะ อ๋อ
กำลังบอกเลยพี่โซนที่จะได้
เฮ้ยผมโดนยิงตูดว่ะพี่
ตอนที่
ข้างล่างว่ะ
前に怪しい気配が。
เดี๋ยวพี่พี่มันมีตัวใกล้ๆเรา ออกก็ได้ โอ้โหตรงนี้
เฮ้ย
อีนอนพิชา
สวย
โอเค ตรงนี้หมดตี้นะครับ ว่าแต่แถวนี้คนปลดหรือยังเนี่ย
ยังยังมันเหลือตัวหนึ่งพี่
เดี๋ยวชุบก่อนนะฮะ
เราเข้าวังไปเลยดีกว่า เดี๋ยวบัตรน้อยตาย ง่ายๆเพิ่น
สองตัวสองตัวเต็มที่เลย
โอ้โหบานเลย
สองตัวสรุปสองตัวเลยเต็มที่
โอ้ยนี่นี่นี่ สวยสวยงามสวยงาม เฟิร์นรอพี่เขาก่อนเฟิร์นมันอยู่นี่ อยู่นอกอยู่ข้างนอกพี่อยู่ข้างนอกเล่นก่อนไปไปเล่นเล่นเดี๋ยวเฟิร์นตาย เดี๋ยวไอ้เฟิร์นตาย ตัวเดียว
ชุบเลยเฮ้ยชุบเลย ไม่รอดอะตาย เฮ้ยตายเออตายดิโอ้โหไม่ตายสักทีเหลือเชื่อ
สวย เฟิร์นดูข้างล่างดิมีไหม
โหน่ากลัวจังเฮ้ย มี buggy ข้างบน buggy ข้างบน
บน
เดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อน
เอาเลยเลยรีบเก็บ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  เรียบร้อยเราโดนยิงเราโดนยิง
ข้างล่างยิงมาจากไหนวะ ขอ sniper ส่องหน่อยแล้วกัน
หืมโกดังมีนะ
หนึ่งตัว
สวยพี่
สองตัว อ้าวหมดตี้
ตายโอ้โห
ถือ sniper คู่กับ SCAR หนึ่งกระบอกนี้มันดีจริงๆ
ช่วยงาน
ตอนนี้คนเหลือหนึ่งคนแล้วนะฮะ ยิงไม่ทันก็เลย เกมนี้ยังไม่ถึงสิบคิวเลย คิวสุดท้ายเราต้องได้แล้วนะฮะ
โอ้ไม่มี
ขับรถหาเลยแล้วกันนะครับ
อ้าวไม่มีเหรอพี่ว่ามี
อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย แถวนี้คนชอบแอบนะ
เดินเน็ตเช็คดู
พี่โซนขับรถหาละ
ไม่เก็บเข้าบ้าน
อยู่นี่หรือเปล่า
น่าจะเจอ ไม่มีแล้วพี่ตรงนี้นึกว่าอยู่แถวนี้
นี่อยู่บ้านนี่
เอ้าอยู่บ้านโน้น
เนตมันพี่
ทันไหม
อย่าอย่าไปแพ้มันเด้
โอ้
ถ้าแพ้มันนี่ฮาแล้วน่ะ
ไม่ทันเนี่ยตอนสุดท้ายเพื่อนในทีมเราได้คิวไปนะครับ
โอ้เร็วๆจะถ่ายรูป
We're the best.
อ้าว ใคร เอ็ม วี พี วะ โอ้ พี่โซน
สำหรับเกมนี้เราไม่เน้นยิงเยอะครับ เน้น เอ็ม วี พี แล้วเจ้าตัวตรวจสอบปืนนะครับ
แชะ
สามารถกดได้ตลอดเลยนะ นี่ฮะ
โอ้โห ปืน
ทุกคนเห็นไหมเห็นแม้กระทั่งเพื่อนในทีมเวลาเราโชว์ปืนนะฮะ เนี่ยโชว์แบบนี้เพื่อนในทีมก็เห็นนะศัตรูก็เห็นเช่นกันนะครับมันก็เหมือนท่าทางตัวละครนี่แหละนะครับแต่มีเอฟเฟกต์เท่ๆแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ